โอเคครับ คลิปมันตัดไปก็ มาดูพวกนี้นะฮะพวกนี้ นะฮะ นี่พวกแกนปั๊มน้ำอะไรต่างๆนะครับ เนี่ย เนี่ยสาเหตุที่น้ำเข้าเครื่องนะครับ แกนปั๊มน้ำผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับเห็นไหมเรียบร้อยเลย ตามมดเพียบเลยนะฮะ อ่าลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ลูกปืนกดคลัตช์ก็ ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับอ่า ฝาจานไฟก็ มีการถอด พันเซอร์ถอดอะไรไปแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังสตาร์ทติดอยู่นะผมก่อนที่ผมรื้อผมก็สตาร์ทลองให้มันติดอยู่ นะครับ มัดไฟอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ พวกท่อน้ำเห็นไหมอันนี้ ท่อน้ำพวกเฟืองอะไรต่างๆ ฝาปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวขูด ขูดตรงนี้ออกดูว่ามันพอใช้ได้ไหม เห็นไหมครับน้ำมันเครื่องกับน้ำเข้ามาหากันมันก็จะเป็นแบบนี้ คันนี้หม้อน้ำต้องผ่าล้างด้วยนะครับหม้อน้ำตันมากเลยคันนี้ หม้อน้ำตันจน ตันมากนะครับ เอ่อปั๊มสองทีนะครับปั๊มสองทีก็รั่วนะครับซีลตัวนี้มันรั่วน้ำอ่าน้ำมันสองทีเข้ามาในห้องเครื่องด้วยเข้ามาในห้องเกียร์ด้วยนะฮะกลิ่นสองทีชัดๆเลยตอนถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ฝาคลัตช์ก็ นะฮะก็ประมาณนี้แหละเห็นไหมครับครับ ก็ยังไม่เจอรอยแตกนะยัง ครับผมเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดแล้วก็จดรายการให้นะครับคร่าวๆนะส่วนตอนประกอบก็จะเป็นรายการที่ละเอียดอีกที อาจจะมีเพิ่มเติมจากรายการที่จดเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปมันตัดไปไม่แน่ใจว่ามันเริ่มตรงอ่ามันตัดตรงไหนนะครับผมก็จะ ย้อนๆไปบ้างนะนะฮะเนี่ยท่อน้ำมันบวมแล้วนะครับบวมแล้วท่อน้ำสามเส้นผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า นะครับ ลูกสูบไม่ตรงรุ่นนะลูกสูบเป็นลูกสูบ อาร์ อาร์ ครับ ลูกสูบตากลมตาเหลี่ยมก็ใส่มาก็มีรอย เบรกอยู่นะครับ มีรอยเบรกอยู่เสื้อก็เป็นเสื้อ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ก็มีรอยติดอยู่เดี๋ยวขัดเอาขึ้นแท่นขัดนะครับ สปริงคลัตช์ใช้ตัวเดิมได้เพราะว่าไม่ใช่สายซิ่งนะครับไม่เป็นไร นะครับก็ประมาณนี้นะครับคาบูนมหนูตันหมดเลย นะครับ ก็ผมใช้คาบูลูกอื่นนะไม่ได้ใช้คาบูลูกนี้นะที่สตาร์ทนะ ให้มันติดเพื่อที่จะประเมินเสียงเครื่องนะครับพอ ได้ยินเสียงเครื่องมันหอนมันดังมากก็เลยหยุดก็เลยผ่ามาดูก็ชัดเจนครับพวกเกียร์พวกอะไรพวกลูกปืนนี้ น่าจะต้องได้เปลี่ยนหลายลูกเลยนะครับคลัตช์ลื่น คลัตช์ไหม ชุดชามคลัตช์ชุดรางคลัตช์เขาก็ย้ำมาย้ำมาแล้วนะครับแต่ว่า มีสึกอยู่นะฮะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กก็ดีขึ้นแต่มันก็จะยังมีดังหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเอาคร่าวๆนะครับ ก็ฝากร้านเล็กๆต่างจังหวัดไว้เป็นตัวเลือกอีกสักร้านนะครับเพื่อเป็น อ่า ไว้ในโออ่าไว้ไว้เป็นตัวเลือกอีกสักร้านนะครับ ไม่จบจากที่อื่นมานี่เดี๋ยวผมจบให้นะครับ ตามงบได้นะครับ งบน้อยงบมาก งบไม่อั้นงบอ่าได้หมดนะครับ งบน้อยก็จะทำทำน้อย เบิกอะไรได้น้อย งบมากก็เบิกอะไรได้เยอะนะครับ งบเยอะก็เบิกแท้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ออกจากตัวเมืองมา สิบสอง กิโลครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้ารับชมผ่าน YouTube นะครับ ถ้ารับชมผ่านเพจก็ เบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะครับ TikTok แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ ช่างหยัด NSR ก็เจอเลยนะครับ ข้อความมาได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปได้เลย นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพวกซีลแกนวาล์วอะไรต่างๆก็รั่วนะฮะ อาอาจจะให้ดูไม่หมดนะครับ เพราะว่าถ้าดูทุกจุดจริงๆละเอียดละเอียดคลิปมันจะยาวมากนะฮะจะน่าเบื่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นตัวเลือกอีกสักร้านหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ